สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายอ้วนพาเลาะมาเลาะ แถวบ้านนาเหนือ มื้อนี้เฮาอยู่ฟาร์มแพะ พ่อใหญ่เกต ฟาร์มแพะพ่อใหญ่เกตุ บ้านนาเหนือ ยายอ้วนมาเลาะ เบิ่งแพะ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อลงแพะใหม่ มันจะโตงาม นี่อุลูอุลูอยู่พี่น้อง เสด็จพ่อเฮ็ดฟาร์มแพะ ไปสร้างมาพี่น้องมองเนี่ย มนต์สิทธิ์ ตอนนี้ซื้อมนต์สิทธิ์แล้วค่ะ มนต์สิทธิ์ มนต์สิทธิ์ มนต์สิทธิ์อิ่มแล้วไปแล้ว ตอนนี้ก็กินเก่งค่ะ ฟาร์มแพะพ่อใหญ่เกตุ นี่ยายอ้วนกับพ่าอยู่ฟาร์มแพะตาเกต นี่ตาเกตเอาแพะลงไม้แล้วค่ะ ตาเกตเห็นฟาร์มแพะ ฟาร์มแพะตาเกตบ้านนาเหนือ จะสอนบ่แพ่พี่น้อง มึงแพะเนี่ยอุรู้อยู่ ตัวทองก็มีแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตัวทอง นี่อุรู้อุรู้อยู่ แต่สะอ่อนแค่ยังนี่ กินไรจนสิหัก อาณาจักรฟาร์มแพะตาเกต ขี่มันก็ได้ขายแล้วพ่อแม่พี่น้องขี่แพะ ตัวนี้ซื้อ มนสิทธิ์ มนสิทธิ์นี่กินเก่งกว่าหมูค่ะกอดได้ อุ้มได้ตัวนี้ แต่ตัวอื่นน่ะยังแคะอยู่จับท่านได้ แต่มนสิทธิ์นี่หูแห้ง มนสิทธิ์เอ้ย มนสิทธิ์ บ่ซ้อน กินอย่างเดียว มนสิทธิ์เอ้ย มนสิทธิ์ มน ชมบรรยากาศ ฟาร์มแพะพญาเกตต่อเด้อพี่น้อง มันหน่อยโตเลยพี่น้อง ตัวน้อยก็มีพ่อแม่พี่น้อง แต่สะอ่อนบ่ ตัวนี้กินย่างเดียว มันสีเด้ย มันสีเด้ย มันสี พ่ออิ่มหรือบ่ มันสีเด้ย หนูซน อุ้มได้ก็ได้ค่ะพี่น้องมนสิทธิ์ แม่ แม่ มันหน่อยเลยพี่น้องพูดนะ ทางนี้ก็ท่านได้อิ่มอยู่พี่น้อง ซุ่มหนึ่ง อิ่มแล้วเข้าไปในข้างในอ่ะ จะสร้างบ่พี่น้อง สร้างบ่ จุ่มหนึ่ง ไปละ ตรงนั้นก็จะเป็นปลามัน ฟาร์มแพะตาเกต นุ่มนี่จะเป็นสวนไผ่แล้วค่ะสวนไผ่ตะเกียบบ้านนาเหนือ สวนไผ่กิมซุง มันหน่อยได้พ่อแม่พี่น้อง สี่ร้อยกอจ้า กล้วยก็มีเด้อ บรรยากาศสวนไผ่เฮา ตอนนี้ พ่อเพิ่นบ่ทันได้มีเวลาดูดน้ำใส่แล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นยากน้ำแพะอยู่ ก็เลยสิเป็นแห้งๆจักหน่อยหนึ่ง อันกิ่งเพิ่นก็ทันได้มีเวลาแต่งไหมค่ะ แหนงมันก็เลยบ่ค่อยออกลายปานใด แมงหน่อไม้ ก็พอได้แกงอยู่เด้อค่ะไผอยากแกง ค่ะ สวนไผ่ตาเกต สี่ร้อยกอค่ะสี่ร้อยกอ ไม่หน่อยเด้อพี่น้อง ย่างจนบ่ทั่ว ไม่อ้วนย่างจนบ่ทั่ว ฝั่งนี้จะเป็นป่ามันนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป่ามันกับป่าหญ้าตาเกต บรรยากาศฝั่งนี้จะเป็นป่ามันตะเกตนะคะ บรรยากาศป่ามันตะเกตนะคะ มีสวนมะเขียบ บรรยากาศทางเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นบกม่วงใหญ่ อันนี้บักขามเลี่ยมค่ะ แม่งไอ้ จีนู่นกินคักหลายก็เลยตัด ให้มันสั่น ให้มันโป่งใหม่ กล้วยนาแรงก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ จะเป็นแห้งๆแรงๆหน่อยนึง บรรยากาศเข้าเถียงนา ตาเกต ทางกับสิบประมาณ สวนมันตาเกตค่ะ ตรงนั้นจะเป็นคอกแพะนะคะ มันจะเป็นเถียง อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น สวนบักเขียบพ่อใหญ่เกตค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นกล้วย ก็ไผ่กิมซุ่งค่ะ ทางเขาก็จะประมาณนี้ จะสิสมบุกสมบันจักหน่อยนึงขี้ดินทราย มันก็จะเป็นสวนบักเขียบค่ะ ตอนนี้มันหมดหนาแล้วใบมันโลนหมด